ปึ๊บอัดแล้ว
สวัสดีครับผมเลยก็ MTG สมุยนะครับผมวันนี้ก็เรามาอยู่กับMinecraft แล้วก็เอาชีวิตรอดนะครับผม ดูเจ้าของคลิปนะมันมอบหมายงานให้ผมนะฮะ
ตีเหี้ย
เดินนูนวอล์ก่อน พอแล้วครับพอกูยอมครับกูยอมครับกูยอมครับหรือจะเอาของ
ใครเข้ามาในเซิร์ฟใครเข้ามาในเซิร์ฟอ่ะ
คลิกออกมันไป
กรุณาคลิกออกด้วยนะกรุณาคลิกออกด้วย
ผมจะตัดต้นไม้ก่อนแล้วกัน นี่หน้าตา
ใครไม่สติเข้ามาในเซิร์ฟกรุณาคลิกออกด้วยคลิกออกด้วยได้ด้วย
คลิกออกตั้งนานแล้ว
แล้วมันก็เข้ามาอีกอ่ะเบนมันทิ้งไป คลิกออกด้วย
ดูไอพีมันนี่ดูไอพีมันนี่
เพิ่มเสียงมา
ตัวค้าไม่รู้ตัวค้าใครไม่รู้กูโดแล้ว
ไม่ใช่นั้นรู้ไหมใครไอ้เต้ย
รู้แล้วว่าไอ้เต้ย
ไม่
ถ้า ครับมันเลี้ยงจะขาขวาคือเรา
เอ้ยขวานไม้ใช้ไม่ได้นะเวอร์อีเดียต
สวัสดีครับวันนี้แหละ
ใครจะเอาหินมาเดี๋ยวคุณไปเผื่อ
ผมนี่แหละลอง
ได้ละ ได้แบบ
ช่างช่าง
ถ้าไม่ใช้ขวานมาไม่ได้
ก็บอกมันเป็น World Edit เราเล่นในเซิร์ฟนะไม่ได้เปิดแลน
จะมาต้นตีนดิ
เอ้าจริงๆไม่ได้เปิดแลนเล่นกันเองไม่ได้เครื่องใกล้ๆกันเท่าหน่อย
แต่ว่า ในเซิร์ฟนี่เราก็ใช้ขวานมานะแบบ edit เลย
ก็ใช่ไงขวานไม้ World Edit อะขวานไม้เป็น World Edit เข้าใจอะ
เข้าใจ
ไม่เข้าใจไม่ต้องเข้าใจ ไม่ต้องเข้าใจกับมันที่บ่นที่หาย
งั้นคลิกไป
แล้วใช้ขวานอะไรนะ
ต้องใช้ฝานไหน
ก็ขุดหินใช้ขวานเหล็กอะ
ใช้ฝาน
ทำไม
ใช้ฝานในนั้นก็ได้
ไม่ต้องขวาน
ใช้ขวานหิน
เออเดี๋ยวคุณทีเนี่ย โอ้ย
มาช่วยตีต้นหญ้าเพื่อปลูกข้าวก่อนเร็ว
ใบไม้บังหน้า ไม่
ไม่ก็ต้องไม่ ไม่ก็ไม่วะ เดี๋ยวไม่ต้องมากินข้าวของผมก็แล้วกัน
เอ้า
หาเองนะ
เออ
ปุ๊บ เราจะอยู่บ้านเดียวกับไอ้บาส เฮ้ยสร้างบ้านใกล้ๆกันดีกว่าพอผู้หญิงนอนแล้วค่อยไปรุมสกรรม ทุย ไม่เข้าใจเลยทำไมตัวละคร Minecraft ต้องสูงแค่2บล็อก
ทำไมใช้สูตรพันบล็อกหรือไง
ไม่ใช่ Enderman นะเฮ้ย
อ๋อนี่ไง ได้บ้านแล้ว
Enderman นี่ยังสูงไม่ถึงผีเปรต
เอนเดอร์แมว
พัง
ยังไม่พัง จะพังเรื่องเองดีเป็นเรื่องของเรา
ตืดบาสตัดไม้เผื่อหน่อยนะ
เราได้บ้านแล้ว
บาส
เราตีต้นข้าวอยู่
ไปทำฟาร์มมา
ต้องการข้าว
ใช่
ให้คุณคือว่าเขาต้องการเมล็ดขี้
<laughs>
ไม่สนละขุดเอาเอ้ยเจอเหล็ก
เออเอามาเลย
เจอแรก
ใครมาอยู่แถวนี้วะ
อุ้ยเจอเหล็กตั้ง5ก้อน
ใช่
เจอไปดิ
ใครมาทุบอะไรอยู่ข้างบนแล้วกดตัว
ไม่เบื่อ
R ดูดิ อ๋อไอ้บาส
เฮ้ย ไหนมาขอดูด้วย
กดตัว R ไม่มีกดตัว R ยังไม่เห็นแร่นะ
รู้เดี๋ยวตัวเองก็เห็นแน่นอนอ่ะ ตัวอาร์มันไว้ตรวจพวกสัตว์สิ่งของอะไรอย่างนี้
ตัวอาร์มก็คือ X-ray
ตอนนี้เราขุดตรงอย่างเดียว
ตอนนี้เราคือทำบ้านแล้ว
เอ้าเจอโคแล้วอีก
ไม่เจอตั้ง11อันเอามาเพื่อด้วย
ไม่ใช่ โอ๊ย
ไอเอ็มไหนรู้อ่ะ
เดี๋ยวอย่า3 ทุ่มประมาณ 2 3 ทุ่มเราต้องเลิกแล้ว
ข้างโต๊ะคราฟอ่ะ เห็นชื่อเองละเห็นชื่อเองละ
ไหนรู้เองอ่ะไอเอ็ม มัน
Set home มาได้ใช่ไหม
ได
ไอเอ็ม้
เล่นในเซิร์ฟ โอ้ย
เฮ้ยมัน set ไม่ได้เราไม่ได้เป็น OP
ให้ OP แต่อย่า game mode แล้วกัน บาสเซนเซอร์ชื่อด้วย พิมพ์จดดิ
ให้แล้ว
เร็วกุย บาสเราได้ยินเสียงแมงมุมแถวนี้
เสียงอะไรนะ
ไม่มืดแล้วอยู่ในรูดีกว่ามืดแล้ว
อยู่ในบ้านดีกว่าเฮ้ยเจอโคนี่นารับทำ
แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเอ็มทำไฟดิ
ฮะ
มันมืดทำไฟดิ
มันมืดเลยเมื่อเปิดได้มันมืด
กดตัว L L ก็มีแสง
ทำไฟเอาถ่านมานี่
อัพ
เออดี
ครับ จึ๊บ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 
ทางขึ้นไปกล่องครับอยู่ไหนวะ
ไม่มีแร่อะไรเลย
ต้อง private หีบเนี่ยถามดิ
เฮ้ยแล้วไม่มีไม้ว่ะ
รำคาญ
ไม่ต้องหรอกใช้ร่วมกันนั่นแหละ จะเอาอะไรก็ขอกันแค่นั้นน่ะ
คำถามคือจะหาบ้านเราเจอไหม ถามเราแค่นั้นแหละ
นั่นแหละเซ็ง
อะไรอ่ะแอดมินริวฟาไวรอน ปรับปรับโอเคปรับปรับโอเคคือว่า
ให้ IP ให้ไอ้นี่ IP เขาไปเด็กแล้วโน IP เองอะ มาแถวนี้เจอแต่เหล็กวะเฮ้ย ขุดตรงเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวไปซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาน่ะก็เจอ
เจอเบรกใช่ไหม
อะไรเสียงอะไรดังจริง
เนี่ยเจออีกแล้ว กี่ก้อน
เราต้องการถ่านมากกว่าสิ่งใดๆ
อย่ามาโม้อย่ามาโม้เอ็มอย่ามาโม้ เฮ้ยมันหิวแล้วอ่ะทำดิเผาเตาเผาดิ
เองจะวิ่งเองจะรีบวิ่งไปไหนเรายังไม่วิ่งเลยในความหิวเต็มเปี่ยมเลยแลกตัวละครกันปะล่ะ
ไม่เชื่อ
คือว่าเราได้บ้านแล้ว
แม่งโคตรไวเลยเอ้ยจะอยู่ในนี้ก่อนไหมล่ะคืนแรก
เออ
คือว่าคืนแรกเราได้บ้านแล้วนะ
เราลงไปขุดของข้างล่างนะ
แต่คืนแรกยังไม่มีแกะเลย แต่ว่าบ้านโคตรมืดเลยกว่าซอมบี้ไม่เกิดมา ไม่ได้กันนานเลยแต่ว่าตอนนี้
เจอโค
โยไฟ
ยังไม่เจอจะไม่เจอแร่เลยอ่ะ
เองก็มาลงถ้ำเดียวกับเราดิ
กำลังทำทาง
เท่าไหร่ 3 อันเองโอ้น้อยจัง
กำลังลงถ้ำแล้ว
อยากไปมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมเลวี
ไม่รู้ ไปไหมอ่ะรีวีน่ะ
เอามาแย่งไหมเนี่ยเดี๋ยวขุดให้
จัดชิวฮะ
เซนเซอร์ด้วยบาส
ไอเอ็มเอาหินเอาหินนี่มาหน่อยดิ
ทำไมคุณต้องชอบทำเสียงเหนือด้วยเป็นสัญลักษณ์ของคุณเสียง
ก็ เขาเป็นคนเหน่อ
คุณเนอร์
แมงมุมอยู่ตรงนี้แมงมุมอยู่ตรงนี้เอาอะไรไหมเดี๋ยว
แมงจักอยู่ตรงนี้แมงจัก
เออใช่ใช่ลืมไปเลยบาสเดี๋ยวขอเกมหมดสักครู่นะ
ไม่
แป๊บเดียว
ไม่
ใช่
แกจะทำเตียงใช่ไหม
<laughs>
เอ้าไม่เอ้าแล้วมันอ๋อลืมไปนี่หว่า บาสเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่แล้วเลยสัตว์เลี้ยงเลยหายโถ กำ
บ้านกูหายด้วยไม่สลดใจ
กันลิโย
สลดใจจนร้องไห้อ่ะ นี่เรื่องจริงนะ
ก็บอกแล้วจะสร้างทำไมสร้างบ้านไม้ดีๆเอ้ยคลิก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 
แล้วใครมันเข้ามา คักไปออกเลยอย่าคลิกเอง
เออ
กึบ จะเขียนคลิกแล้วฮะ
ทีโอเอ ไอ โอ้ยมันเจอตั้ง16 อันมันไม่เผื่อเลย
ทำไมคุณ มันเจอตั้ง16ก็มันไม่เผื่อเลยอ่ะ
เออเจอเหล็กอีกแล้วขุดไปขุดมาเจอเหล็กอีก
ใช่แล้ว
ยังไม่เจอเลยเจอ
เจอเหล็กก็เรื่องของคุณ
นี่ขุดลงมา
แต่ไอ้กวดเนี่ย
เจอเหล็กก็เรื่องของคุณโดเหล็กโดเหล็กโดเหล็กเอ้ยอย่าตีผมสิ
นี่ขุดลงมาตามวิถีแล้วนะเดี๋ยวให้
ดูเหล็กดูเหล็กยื้ออย่าตีผมสิเธอจะทำเสียงกันด้วยวะ
แป๊บนะเดี๋ยวขอยืนนี่แป๊บนึง
แป๊บนะมืด ปรับ
B A N
อย่าที่พี่ฉันนะ
TP เหรอ BAN อะ TP เหรอ
TPA อัปปะ
BAN สวัสดีบัส
เอาที่ขุดมาหน่อยจุบุจุบุ
ไม่ดี
โอ้ยซอมบี้
เราได้บ้านแล้วเนี่ยคืนแรกแต่ยังไม่มีเตียงเลยอ่ะคืนแรกเนี่ย
ห่วย
เอาที่ขุดมาหน่อย
คืนแรกใครเขามีเตียงกันล่ะจะบ้าว่าไงนี่
แล้วก็ต้องอยู่แต่เช้าแล้วเนี่ยนี่
บ้าขอเผาหน่อยขอเผาเหล็กหน่อยจะได้ใช้เหล็กกัน
เราจะจากขวดเนี่ย
ใช้บ้าเราใช้ของร่วมกันนะ
เออ
มีเพชรก็ใช้ร่วมกัน
ถ้าเกิดไม่มีเพชรอ่ะ
<laughs>
นั้นก็ใช้เหล็กอ่ะ
ถ้าเกิดไม่มีเหล็กอ่ะ
ก็มีอยู่แล้วเหล็กอะ
ไปตายแล้วไป
ไปต้องไปปล้นโคมัน
เฮ้ยแอบสิจะขุด
เดี๋ยวไปเฝ้าเหล็กดีกว่าเดี๋ยวมันมาดู
เกลียด
ไปเลยเร็ว มันมีอำนาจอยู่ มันมีอำนาจมันมีอำนาจคือ
หน้าอะไร
TP โดยไม่ต้อง TPA
ฮะเรานี่นะ
ก็ให้ OP ไปแล้วไง
เกือจะ
คือเชื่อทำไมมันต้องพูดอย่างนี้ด้วยคือเชื่อ
ไม่รู้เนี่ย จำแม่งลืมบ่อย
คือช็อตแล้วไง
เฮ้ยเหมือนเรามาอยู่ข้างใต้แล้วว่ะบาสเสียงมันเดือดอยู่แถวเนี่ยมาดูดิเรา
อ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เนี่ยเสียงมันเดือดอยู่แถวเนี่ยมาได้เอ็กเรย์ด้วยเนี่ย
เสียงอะไรเดือดเดือดเดือดเนี่ย
ลาวา
ลาวี อุ้ย
เจอ5ก้อน นี่ไงบาสนี่ไงบ
ฮะ
เอ๊ะแป๊บนึง
าสเจอแล้ว
แม่งเร็ว
กูเจอแล้ว
เจออะไรอ่ะ
แม่งเลยนี่
แม่งไม่รวยเลยอ่ะ
บาสเอ้ยเหล็กอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยมืดเดี๋ยวขอไปเอาท็อตก่อน
เอ็มพิมพ์จุดดิพิมพ์จุดดิพิมพ์จุด เฮ้ยให้มันเห็นชื่อดิมีตัวอะไรมั่งอ่ะ L U แล้วก็
อะไรของแม่งวะ
L U แล้วก็อะไร
ซ่อมของก่อน
L U แล้วก็อะไรนี่
เจอเหล็กอยู่ใต้ลาวา
เออเร็วดิ
ทำไมชอบเจอเหล็กจังวะเออจุ๊บจ้าโอเค
L U อะไรเราจะล็อกกล่องในนั้นไว้กล่องเตาเผา
อ๋อ รู้
ไม่จำเป็นต้องล็อกไม่ได้ ไม่ได้เหรอ ยายจะบอก
เดี๋ยวมาโดของ
ไม่ใช่แม่จะบอก เกมกูหลุด
ยินดีด้วยครับ
เจได้เกมกูไปแล้ว
ได้แล้ว
ก็ ไป
ข่าว ครับ
แล้วมีข่าวแล้วอีกข่าวหนึ่งฮะ
เครื่องแข็ง
ไม่ใช่สกายบักฮะ
โอ้ยมันจะคอมเป็นไรมากทุบคอมทิ้งเลยไป
คือว่าถ้าเกิดบาค้ามันในอ่ะมันค้างสกายก็จะบักเดี๋ยวเขาปิดสกาย
อุ้ย บาส
ฮะ
เจอแร่เหล็กเจอ16อู้
ไม่ได้ set home ไม่ด้วยจูบู
เหลือ16อัน
เวรกรรม กรรมกรรมเวรกรรมกรรมเวรเวร เวรเวรกรรม
โอเคมาแล้ว
เวรเวรกรรมโอ้
บาสปิดเพลงบาส
ขี้เกียจปิด
ใครจอยเข้ามาได้คลิกเลย
ฉันก็แพ้
ฮะ
อะไรอ่ะ
ฐานพอป่ะฐาน
โอ้โง่อยู่ตั้งนานเนาะ
เอ้ยซ่อมของได้นะซ่อมของได้นะ
มาก เยี่ยม
ซ่อมของได้นะเฮ้ยคนมีโอพีอะซ่อมของได้
ชอบแม่
ซ่อมไม่เป็นอีกไอ้เซิร์ฟไอ้นั่นมันก็ซ่อมได้
บิ๊กออนะ
เรามีอะไรก็ซ่อมได้โอ้โหเท่าไหร่
ไม่ชอบอ่ะมันไม่เหมือนจริง
อู้41อู้
อู้เรื่องแบบอย่างเงี้ยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเป็นทางเหรอ
ไอเอ็มเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำที่ขุดเหล็กไปฝาก
เยี่ยมครับเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะบาสเลวิน
ฮะ
ยัดโค
เลวินขนของมาเลยเร็วๆ
อะไรอ่ะ
เจอเลวินเหวที่มีแร่เยอะๆ
เออแป๊บนึง
อ๋ออันนั้นมีลาวาอาบน้ำด้วยเนาะ
เออเนี่ยเจออยู่เนี่ย
เออค่ะ
อุ้ยไม่ได้เอ็กเลแต่ยังได้เลยนะ
แล้วเหรอ
เจอโคลงมาเนี่ยก็ขวดแล้วทำไม
ขอคุณหาก่อน
ที่มันสว่างสว่างก็จะ
ไม่
ไหนอ่ะ
ขุดตรงก็เลี้ยวซ้ายไปเลยแน่นอนก็เจอแน่อะ
บาส EP 2ยาวๆนะเพราะเองสัญญาว่า
เจออีกแล้ว
EP 1อ่ะเองจะไอ้นี่ลากเพื่อนมาอัดใช่ไหม เอาเพื่อนมาอัดเองก็ต้องยาวๆ1
เออ
ชั่วโมงเต็มๆอ่ะ
หนึ่งชั่วโมงนี้เราไม่ไหวนะเนี่ยเนี่ยขอไม่เซ็ต
ไอ
ด้วยอ่ะ
ไอเอ็มพาเราไปหน่อยดินี่มารับเราหน่อย
เองเอาของไป
เฮ้ยเรา
อ๋อเจอแล้วเจอทาง
ดิ
อ่ะ
ไปแล้ว เจอทางไป
TP
แล้ว
ไปที่พี่เราด้วย
เจอทางไป
อุ้ยล็อกเกอร์อ้าวไอ้เหี้ย
ว้าวบ้านสวยใหญ่มาก
ไหมอ่ะ
เฮ้ยดูดิเนี่ย
มาตัดไม้ก่อน
ไปยัง
ไปเลยไหม
เหล็ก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 ไอ้น้ำไอ้น้ำไอ้น้ำหัวกระจู
อะไรนะ
อุ้ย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  ต้องบินซ่อมนะเนี่ย ขออนุญาตบินซ่อมแล้วกันไม่ไหวครับเราไม่ชอบน้ำอะ เวลาขุดแร่แล้วน้ำมา
ทำไมอ่ะมันขุดช้าเหรอ
เอออ่ะซ่อมของ บ้าสน้ำจะมาทำเตี่ยอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันทำแปะอะไรอ่ะใช่ป่ะ
มันมืดรู้ไหมน้ำมาแล้วมันมืด
เจอไอรอนสี่
อยากรู้ว่าตอนนี้แกพวกแกอยู่ไหนอ่ะตอนนี้เรากับแกได้พัดหลง
เล วีนใต้โค
เฮ้ยเราเหลือไฟอีกหนึ่งอันเหลือไฟอีกหนึ่งอันหมดแล้ว
เฮ้ย ไดมอนด์อยู่ตรงนู้น
เจออน อ้าตก โอ้ยเจ็บ
อ่ะเอาไป
โอ้แม่ขุดไปขุดมาเจอน้ำนะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองลงไปขุดไอ้นี่ให้ดูนะครับ Diamond
ไม่ต้องเท
เฮ้ย เราอย่าเพิ่งสร้างบ้าน เราขุดแร่ก่อน แร่มันสำคัญ
ใครเป็นคนถ่ายถามดิ
เฮ้ยมันมืดว่ะเอาไฟมาหน่อยดิ
การ์ดไง
ทำไมเขาไม่พูดเองอะรายการอะไรของเขาเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะเขาจะให้คนอื่นพูดแล้วไงอ่ะ
รายการเราไม่หาได้ยากมากเลยกว่าจะเจอเดี๋ยว
เฮ้ยเจอทอง ก้อน
อยู่ตรงไหนอ่ะอยู่
เน็ตก้อน
เฮ้ยอยู่ตรงไหนอ่ะ <laughs> อยู่ตรงไหน
เฮ้ยอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงไหนเอ้ย
เสียงเหมือนเขาอุดจมูกไว้อะฟังดีๆดิ
โอ้ย โทษ
เอาถ่านมาหน่อย